สวัสดีครับพบกับรายการกิจชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัย ทางช่อง Facebook กิจดร.กิจพลเดชวิสัยและช่อง YouTube กิจโพสต์ชาแนลนะครับท่านที่เข้ามาชม ในช่อง YouTube ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องสืบเนื่อง จากเหตุการณ์ที่ไฟไหม้ ผับ เมาเท่นบี ตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น เป็น15คน แล้วก็มีบาดเจ็บ อีก37คน เสี่ยบีพงศิรินะครับก็มายอมรับว่าเป็นเจ้าของผับ แห่งนี้ แล้วก็ทนายของเสี่ยบี ก็บอกว่า สารภาพทุกข้อกล่าวหา ข้อกล่าวหาก็คือว่า1ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิต 2เปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเบื้องต้นนะครับใช้คำว่าเบื้องต้นอย่าเพิ่งไปด่าอย่าเพิ่งไปตำหนิเขาเบื้องต้นทางร้านจะมอบเงินเยียวยาให้ผู้เสียชีวิต 50,000 บาท แล้วก็ผู้บาดเจ็บ 10,000 บาท คือยังดีกว่าไม่ได้นะครับ 50,000 ก็เอาไป ใช้จ่ายในงานศพก่อน ส่วน 10,000 บาทก็เป็นดูแล ของผู้บาดเจ็บ แต่กรณีนี้ ทางแพ่งก็คงจะเรียกค่าเสียหาย อีกคนหนึ่งก็หลายแสนหลายล้านแหละครับ เสี่ยบีก็ต้องรับสภาพ ในครั้งนี้ถือว่าตัวเองเป็นผู้ที่เป็นเหตุ ให้คน15คน เสียชีวิตและคนอีก37คนบาดเจ็บ หลายคนก็บอกว่าเสี่ยบูเบียเป็นเจ้าของจริงๆไหม ตามกฎหมายเสี่ยบีเป็นเจ้าของจริงๆการที่เปิดผับเปิดบาร์เนี่ย มันก็จะมีการลงหุ้นกัน แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง ก็จะเป็นหุ้นลม นี่เป็นสูตรตายตัวสูตรธรรมดา แล้วเราเปิดก็ถ้าไปจดทะเบียนไปขออนุญาตเปิดผับเปิดบาร์ ช้ามาก แล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองเยอะมาก วิธีการก็คือไปขออนุญาตเปิดเป็นร้านอาหารก่อนง่าย แล้วก็ค่อยๆ ปรับปรุง เป็นผับเป็นบาร์เขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้น แบบที่ผู้ว่าชัชชาติได้ออกมา80 กว่าผับ ในกรุงเทพผิดหมดเลยตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาจะไปโทษเสี่ยบีไม่ได้หรอกครับทุกเสี่ย A C D E F ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ในการเปิดผับเปิดบาร์ โดยเฉพาะที่กรุงเทพมหานครเนี่ยตัวดีเลย เพราะผับบาร์พวกนี้ไม่ได้เปิดไปตลอดชาติไม่ได้เปิดไปตลอดกาล เปิดอย่างเก่งก็ปี2 ปี3 ปีก็จบแล้วก็ย้ายที่3 ปีก็ย้ายที่เพราะว่ามันเปิดนานไม่ได้มันเอา ก็ทำแบบนี้แล้วก็มีการระดมทุนระดมหุ้นกันแป๊บเดียวก็ได้กำไรเยอะแยะ แต่ถ้าจะให้ไปลงทุน เยอะๆ เขาก็ไม่ค่อยทำกัน อย่างเช่น ต้องมีดับเพลิง เวลามีไฟปุ๊บ น้ำมันจะฉีดลงมา อันนี้ก็เสียเงิน เวลาไฟดับจะต้องมีไฟสำรองไอ้นี่ก็เสียเงิน แต่ป้ายบอกทางเนี่ย อันนี้ ก็ไม่น่าจะเสียเงินนะเสียนิดๆหน่อยๆแล้วผับบาร์ทุกที่จะมีทางออก 3 ถึง 4 ทาง เวลา ตำรวจมาตรวจ เวลาเจ้าหน้าที่มาตรวจก็จะเปิดทุก 3-4 ทางนั้น แต่เมื่อไม่มีใครมาตรวจก็จะเหลือทางเดียว ทำไมต้องเหลือทางเดียวทางเดียวเพราะความงกเพราะความเห็นแก่เงิน กลัวคนอื่นมันจะมาเช่าช่องทางอื่น แอบมาเข้าฟรี หรือไม่ก็ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้จ่ายเงินก่อนนะกินแล้ว ก็หนี ทำนองนี้เลยเปิดประตูเดียว อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดา พอดีที่อื่นมันไม่มีการไฟไหม้ไม่มีการตายกัน อันนี้ถือว่าเป็นความซวยของเสี่ยบี เขาต้องยอมรับสภาพไป แต่การที่ให้ผู้จัดการให้คนสนิทออกมาให้ข่าว จะออกมาให้ข่าวทำส้นตีนอะไร มาบอกว่าที่ต้องปิดประตูเพราะว่านักร้องนักดนตรีเอาผู้หญิงเอาเด็กต่ำอายุน้อยๆเข้า มึงจะมาพูดหาพระแสงวิมานอะไร ไม่เข้าใจ มึงก็เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าวะนักดนตรีกับเจ้าของร้านน่ะ แล้วเวลามีเรื่องทำไมต้องไปด่าไปเขาแล้วนักดนตรีคนไหน นักดนตรีเขามีหลายวงเขาก็เสียหายไปหมดเลยสิ ทุกวงเนี่ยต้องเอาเด็กมานักดนตรีนักร้องคนดีๆเขาก็มี มึงพูดอย่างนี้มึงไม่ควรพูด อีผู้หญิงคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ พูดทำไม พูดยังไงลูกพี่มึงก็ไม่พ้นผิดหรอก พูดยังไงสังคมก็ไม่ให้อภัยมึงหรอก ไอ้การที่ปิดประตูอ่ะมึงเป็นข้ออ้าง มันไม่เห็นยากอะไรเลยก็เรียกนักดนตรีมาเด้ก็ประชุมกันเด้บอกให้ห้ามนะเว้ย ห้ามเอาเด็กเข้ามาด้วย ห้ามเอาผู้หญิงเข้ามาด้วย ก็แค่นี้เองไม่ต้องปิดประตูเลยมึงจะปิดประตูหาหอกอะไร นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมึงไม่ควรจะมาพูดอะไร แล้วมึงไม่ควรมาออกหรอกมีใบอนุญาตหรือเปล่าไม่มีหรือเปล่ามึงไม่ต้องมาพูด มึงก็รู้อยู่แล้วมันไม่มีใบอนุญาต มึงก็รู้อยู่แก่ใจแล้วมึงออกมาพูดยิ่งเหี้ยเข้าไปใหญ่ ตอนนี้ทุกคนต้องหยุดพูด และตัวเสี่ยบีอ่ะ มันก็ใส่แมสนะ ใส่แว่นนะใส่หมวกแค่นี้ก็พอแล้วมึงจะเอาผ้าคลุมหัวทำไม ตอนนี้เขาก็รู้จักหน้ามึงกันทั่วประเทศแล้ว มึงไม่ต้องทำเป็นกลัวขนาดนั้นหรอก เพราะแค่ใส่แว่นใส่แมสใส่หมวกคนก็ไม่รู้จักไม่เห็นมึงแล้วมึงไม่ต้องไปปอดแหกขนาดนั้นหรอก ไม่ต้องไปกลัวจนลนลานขนาดนั้นหรอก ปีสองปีเขาก็จำหน้ามึงไม่ได้แล้ว ตอนนี้สิ่งที่เสี่ยบีต้องทำนะครับและให้เหตุผลว่า ต้องการประกันตัวออกมาจริงๆศาลให้ประกันอยู่แล้ว ก็เพื่อที่จะมาหาเงินไปเยียวยา แต่เยียวยาแค่นี้มันน้อยไปนะเอา 50,000 คูณ 15นี่ ไม่กี่ตังค์นะแล้วเอา 10,000 คูณ 37นี่มันไม่กี่ตังค์นะเสี่ยบีต้องหาเงินมาเยอะๆระดมเงินมามากๆ ไม่รู้ละมันเป็นความรับผิดชอบ ที่ต้องทำ จะหมดเนื้อหมดตัวก็ต้องยอม มันเป็นการไถ่บาป นะแล้วก็มาตั้งต้นชีวิตกันใหม่ อันนี้เป็นถึงความซวยความเคราะห์ ซ้ำ อะไรทำนองเนี่ย ก็ต้องยอม แล้วคนอย่างเสี่ยบีคนที่มาเปิดผับอย่างนี้ได้ มันไม่ใช่ธรรมดาหรอก ขนาดใหญ่ ใจกลางเมือง ตรงข้ามเป็นค่ายทหารเรือ นายอำเภอ ผู้กำกับ รู้หมด มันไม่ได้ธรรมดาแน่นอนสำหรับเสี่ยบี แล้วก็ผู้ที่อยู่เป็นนายทุนถ้ามีนะ ก็พยายามระดมเงินมาช่วยน้องมันหน่อย น้องมันเพิ่งอายุ27เอง นะ ก็อยากจะพูดอยากจะบอกแบบนี้งัวหายแล้วล้อมคอกไม่มีปัญหา ขอให้ล้อมคอกไปนานๆล้อมคอกไปเรื่อยๆล้อมคอก ไปยาวๆเพื่อจะให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามไลฟ์ของผมในวันนี้ นะครับผมก็จะพยายามวิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมของผมจะถูกใจคนทั้งหมดก็คงไม่ได้มีอะไรก็ตำหนิติติงกันมา ด้วยเหตุด้วยผล มันจะเป็นความเห็นต่าง ที่สวยงาม ผมก็คงไม่กลัวใครหรอกถ้ากลัวก็คงจะไม่ร้ายแบบนี้หรอก นะ ก็พยายามจะนำเรื่องราวอีกแง่มุมหนึ่งมานำเสนอ วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเป็นอย่างสูงจริงๆแล้วก็ สำหรับสายมูนะครับถ้าต้องการจะมาช่วยกันร่วมสร้างองค์พ่อปู่ศรีสุทโธ เท่าขนาดคนจริง จะตั้งอยู่ที่ วัดราชบูรณะพิษณุโลก ข้างเจดีย์พันปีหันหน้าสู่แม่น้ำน่าน ใครที่บริจาค 1,000 บาทจะมีชื่อนามสกุลติดที่ฐาน บูชาองค์พ่อปู่แม่ย่าจะเป็นเดี่ยวหรือจะเป็นคู่ 2,999 บาท เป็นองค์พญานาค7 เศียร599 บาท เป็นพระนางพญาสยาม 99 บาทพระนางพญาสยาม ครูบาบุญล้อม อาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้ปลุกเสกหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธี inbox ก็มาพูดคุยใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัย นะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณสถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับ บรรยากาศ ดีแปลกดีมีไม้หมอน อันเก่าเป็นไม้อันใหม่เป็นปูนนะครับ กล่าวว่าถ้ามีรถไฟผ่าน จะโอเคกว่านี้แต่ปรากฏว่าไม่มีรถไฟผ่านวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณด้วยใจจริงนะครับทั้งผู้ติดตามทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี